แสบตามองไม่เห็นตัวเอง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องน้องมิ่ง ดั้มซิ่งนะคะ วันนี้ก็ ค่ะ ไปไป go go go
มาวิ่งดูเลยนะทุกซอกทุกมุมมาลูกวันนี้คนเยอะให้ทำให้ได้เนอะ ไม่ต้องดวนหรอก
ไปกับคุณแม่ค่ะ วันนี้เราจะไปซื้อแตงโมนะคะ ร้านเพื่อนมิ่งเอง
เพื่อ มาให้เขากินพัฒนาหมู่บ้านค่ะ
ใช่ค่ะ วันนี้ก็พัฒนาหมู่บ้านนะคะ ทุกคน เราก็จะไปซื้อแตงโมมานะคะ บริการคนที่มาทำความสะอาดหมู่บ้านนะคะ คุณผู้ใหญ่ของเรา จะไปซื้อของเพื่อนนะคะ แต่แถวนี้มันไม่มีแล้วนะคะ ก็เลยต้องออกไปซื้อนะคะ ก็ลงไปซื้อของอยู่นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ทุกคนเนื่องในวัน ไม่ใช่เนื่องในวันนะคะ คือจะเป็นการพัฒนาหมู่บ้านนะคะ เดือนละครั้งนะคะ ทุกคน บางทีก็อาจจะเป็นเนื่องในโอกาสนี้บ้างนะคะ แต่ว่าส่วนมากก็จะ แบบว่าพัฒนาหมู่บ้านให้สะอาดนะคะ ก็แค่อยากพัฒนาหมู่บ้าน <laughs> ทุกคนมีความร่วมด้วยช่วยกันมีความสามัคคีแบบอย่างนี้เลย ในหมู่บ้านนะคะ เดี๋ยวมิ่งจะพาไปชมบรรยากาศด้วยนะคะ ตอนนี้เขาก็ กำลังทำอยู่นะคะ เดี๋ยวอันนี้มิ่งก็จะไปซื้อแตงโมมาก่อนนะคะ อันนี้นะคะ รอค่ะ รอเขาซื้อของก่อนนะคะ แตงโมหาแถวบ้านในก่อนมีนะคะ แต่ตอนนี้ต้องหาซื้อแบบไกลๆแล้วนะคะ แต่นี่ไปบ้านเพื่อนนะคะ เพื่อน ขายแตงโมที่บ้านเพื่อนขายแตงโมนะคะ แต่ไม่รู้ว่าเพื่อนจะอยู่หรือเปล่านะคะ อันนี้เป็นน้านะคะไม่ใช่แม่นะคะ อันนี้คือน้านะคะ แต่ก็ชอบเรียกแม่มากกว่านะคะ เพราะว่า คนที่แบบใจดีมากเลี้ยงมิ่งมาแบบ อยู่ที่จริงอะ อยู่กับ น้า มากกว่าแม่อีก
ទៅហើយអានេះណាគេយកប្រៀបគេអាណាគេយក ប្រៀប គេ
ก็คือเหมือนแม่แท้ๆเลยนะคะ ที่บอกว่าอยู่ด้วยนี่คืออยู่ตอนเด็กนะคะ หรือชอบไปอยู่กับน้า ไปกันค่ะทุกคน พระใหญ่ จะถึงแล้วนะคะทุกคน ถึงแล้วค่ะ
เรียกมาขายเดี๋ยวนี้
น่าจะออกไปนี่แหละค่ะ
หุ้นกันบ่
วัดไม่ของเขา
รู้จักกันด้วยนะคะ
เอาไปใส่
ไปวัดเสื้อผ้าเนี่ย
วัดเสื้อผ้ายัง
นี่เขาจะเป็นมัสซีหนึ่ง
โอ้ยจำใจ
นี่ ยกใส่รถให้หน่อยสองถุง
เอาสองถุงใช่ไหม
ขอใช้หน่อย
ไหน
ถุง50เนาะ
ค่ะ
เอาไหนครับ
สาม
มันมีแดงเหลืองเหลืองถุงสุดท้ายค่ะ
อะไรนะ
แดงเหลืองสอง
นี่แตงโมเหลือง
นี่เหลืองนี่
ค่ะเหลือง
ต้องเหลืองแล้วนี่เนาะแดงนี่ไหม
แดงอยู่ค่ะ
เอาเหลืองให้แม่ได้ไหม แม่เอาเหลือง
เหลืองนี่
ใช่
เหลืองถุงนึงก็ได้
อันไหนเอาไหนเอานี่นะ
แล้วก็อันนี้ถุงนึงใช่ไหมคะ
ไม่เอาสามถุง
เอาสามถุง
นี่แค่นี้เหรอน้องมิ่งเนาะเยอะแยะ
ค่ะ
ไม่ต้องใส่
เอาแตงอะไรเหมือนกันนะพี่
เอานี่ถุงเป็นเท่าไหร่
200แทนก็ได้ค่ะ
เป็น200ถุง
แล้วใส่รถไป
เอาให้เขากินเขามา
โอเค
เปิดมาได้
ไม่เปิด
มันล็อกสีเลย
ไปละ
ไปแล้วค่ะ
ครับ
ไปกันค่ะทุกคน เรียบร้อย เปิดไม่ได้ เปิดประตูไม่ได้ กัน เรียบร้อยค่ะทุกคน
ของไปเก็บก่อนดีกว่า น้องมิ่งเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราช่วยกันพัฒนา
วันนี้วันเสาร์นะคะทุกคน เดี๋ยวว่า
วันเสาร์เราต้องทำตัวให้มีประโยชน์นะน้องมิ่งเนาะ
ใช่ค่ะ
วันนี้เราจะพัฒนาหมู่บ้านของเราให้สะอาด
สะอาดแน่นอนค่ะทุกคนไปชมกันเลยค่ะ ถึงแล้วค่ะ แล้วก็เจอใครไม่รู้
เออเลย
เดี๋ยวหนู
สีชมพู
สีเหลืองหนูเอาสีเหลืองมา แต่มันยกแตงโม ลูกบางอย่าง ลูกบางเอียดเลย
ไม่เห็นโทรศัพท์เป็นไหม
ไม่เห็นค่ะอยู่ในรถหรือเปล่า
โทรศัพท์เราเลย
พี่แซมสวัสดีค่ะ
ได้อะไรมาอีก
แตงโมค่ะแตงโมจินตลา
แตงโม โอ้ มาจากไหนเนี่ย
นี่นะคะมันจะมาพัฒนาหมู่บ้าน
ฮะ
พัฒนาหมู่บ้าน
พัฒนาหมู่บ้าน
ครับ
น้องมิ่งน้องมิ่งถือมาเลยน้องมิ่งกันนะสองตามาลงมา
ฮะ โอเคครับ
โอ้ย โอ้ยให้ปูไปไอ้กับพี่ทำให้
มาเอาข้าวเหรอคะ
ใช่แล้ว
อ๋อ
พัฒนาอยู่ไหน
นี่ก็เดินไปตามหมู่บ้านนี่แหละค่ะ
อ๋อ เป็นวัยรุ่นพัฒนาใช่ไหม
วัยรุ่นพัฒนาค่ะ ไปก่อนนะคะ
ครับ
ไปกันค่ะทุกคนอู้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 มืดเถอะ ผู้สาวผู้สาว ฮัลโหลผู้สาว น้องสาวเด็กขาวตรงสเปค
อะไรโยถ่ายฉันยังไม่อาบน้ำ
นู่ ยังไม่ได้อาบน้ำ ยังไม่ได้อาบน้ำ ถ่ายตูดเอง ไม่ถ่ายหรอกก็ยังไม่ได้อาบน้ำไม่ถ่ายก็ไม่ถ่ายแล้วเนาะ
วนมาไม่รู้ว่าอะไรเช็ดไม่เช็ดนี่แหละวนเช็ด3-4 รอบแล้วนี่
นี่โอ้ นี่คนตำส้มตำมาทุกคนเขาก็จะมีบริการนะคะ แบบว่าอาหารกลางวันนะคะ แบบว่าให้คนที่มาช่วยพัฒนานะคะ มีส้มตำ ก็แล้วแต่ ใช่บางทีก็มี ขนมจีนบ้างนะคะทุกคนหลากหลายเมนูนะคะ ตำส้มตำ วันนี้มีตำส้มตำหมดทุกคน เดี๋ยวนะคะ ไปพัฒนา
นี่ก็มาตรงนี้
ลุย เดี๋ยวเราจะเดินทางไปกันนะคะทุกคน ใช่ นี่นะคะก็คือเขาทำความสะอาดกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินทางไป มาหอดแล้วจ้า
คนเยอะมากค่ะถ่ายเลย
นี่นะคะทุกคน
บ๊ายบายบ๊ายบาย สะอาดดีมาก
ลูกผู้ใหญ่
เออแต่จิ๊บเยอะ ต้องอยู่ไกลๆนะมิ่ง
ค่ะ ที่เป็นคุณลุงนะพี่ อุ้ยเหนียว
นี่ไอ้เครื่องตัดหญ้าเนอะ
ค่ะ
ใช่ใช่นะ
เขาก็ช่วยกันทำอยู่ฝั่งนู้น เขา เมื่อกี้แม่บอกว่าให้อยู่ไกลๆเครื่องตัดหญ้านะคะ เคยเห็นนะแบบว่าเวลาเขาตอนเขาตัดหญ้าใช่ไหมแบบหินอ่ะมันกระเด็นปุ๊บ อันนี้แหละแต่ว่าคงจะไม่เป็นอย่างนั้นหรอกมั้ง
เอ๊ะ
บางคน
เขาก็จะพัฒนาตลอดทางเลยนะคะทุกคนค่ะ
บางคนต้องมองห้องตองสลาพี่ชนังนะแต่เมียราติเลย
นี่มาเลยพัฒนาจบแล้ว อย่าทิ้งหน้าบ้านไทยหน้าบ้านไว้ให้หน่อย ให้น่ารักน่ารักหน่อยนะ
อะไรนะ
ถ่ายหน้าบ้านให้
เราจะซื้อน้ำปั่นก่อนนะคะทุกคน แก้วละ10 บาทเท่านั้นนะคะทุกคน ก็กำลังพัฒนามาเรื่อยๆแล้วค่ะ กำลังใจ ได้แล้วค่ะทุกคน นี่ค่ะทุกคน หนูถ่ายวิดีโอ
ก็วิดีโอแล้วแหละ
<laughs> ค่ะ
เอาถ่ายกับพ่อจะได้
สวยๆเลยค่ะ เขาก็จะตัดหญ้าแล้วก็กวาดไปเรื่อยๆนะคะทุกคน เดี๋ยวมิ่งขอตัวไปกวาดก่อนนะคะ เพราะว่า ถ้าถือกล้องแล้วกวาดเนี่ยไม่ได้นะคะ จะไปยึดไม่กวาดใครสักคนแถวๆนี้นะคะ ก็โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์นะคะ กดแชร์กด subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้น้องมิ่ง ดั้มซิ่งกันจ้ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ